สำหรับโคนัน The Movie ภาคนี้นะครับ มันสนุกมากครับ คุ้มค่ากับการรอคอยจริง ๆ งานภาพเนี่ยมันสวยมากสำหรับใครที่เป็นแฟนโคนันหรือแฟนตระกูลอากาอินะครับ แนะนำเลยว่าให้มาดูภาคนี้ครับ มันคุ้มค่ามากจริง ๆ
ตามโคนันมานานแล้วรอภาคนี้มานานมากคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ อย่าพลาดเลยถ้าพลาดการดูในโรงแล้วคือแบบเรียกว่าพลาดจริงๆค่ะ
Okay, hey guys, so I think it's pretty fun movie. I like the fight scenes and it has a lot of action. It's pretty nice, and I like how Detective Conan is like so smart even though he's a little kid. So I recommend you guys watch it. It's pretty fun and I rate it 10 out of 10.
รอดู movie นี้มาประมาณ 2 ปีอะฮะ มีความสุขที่ได้ดูฮะ สนุกมาก ฉากอะไรต่างๆ แสงสีเสียงมันมีการปรับปรุงภาพดีสุดๆเลยอะมีความคมชัดสุดๆอะฮะ ฉากแอคชั่นมันอลังการงานสร้างจริงๆฮาเนดะชูคิจิฮะ วางแผนลึกล้ำมากอะฮะ อยากให้ทุกๆคนมาดูกันนะฮะ เป็นอะไรที่สนุกมากจริงๆ
คือด้วยความที่รอมานานมาก ทุกอย่างคือเกินความคาดหมายค่ะ ทั้งฉากแอคชั่นปริศนาต่างๆ ในเรื่อง แล้วครอบครัวของอากาอิที่เป็นจุดชูโรงนี่คือทำให้รักครอบครัวนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ใครเป็นแฟนครอบครัวนี้ต้องมาดูนะคะ ประทับใจมากค่ะ ถือว่าเป็นหนังที่ดีในทุกครบรสใช่ทุกรสจริง คือจะรู้สึกว่าแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้นั่งเกร็งไปหมดเลยใช่ไหมบางฉากเนาะเออเกร็งแบบเกร็งมาก
มีหลายฉากที่แบบว่าเท่มากแล้วก็รู้สึกแบบว้าวเซราเท่มากแบบประทับใจมาก
เป็นแฟนอากาอิห้ามพลาดค่ะ เป็นแฟนโคนันแล้วก็อย่าพลาดค่ะ ถึงไม่เป็นแฟนโคนันก็มาดูได้ค่ะ สนุกเหมือนกัน
สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าคุ้มค่ากับ 2 ปีที่รอคอยมากเลยค่ะ แอคชั่นเยอะมากดีกว่า The Movie ก่อนๆมาก คิดว่าได้มาดูซ้ำแน่ๆค่ะ ปกติชอบโคนันค่ะ รักแรกแล้วก็รักเดียวค่ะ อยากให้ทุกๆคนได้มาดูนะคะ ก็อย่าพลาดกันนะคะ
หลังจากที่รอคอยมานานนะครับ รอคอยมาเป็นปีเลย ภาคนี้เนี่ยสมความตั้งใจรอมากๆเลย เพราะว่าสนุกมากๆ ก็ได้ลุ้นระทึกตลอด ไม่มีง่วงไม่มีเบื่อแน่นอนครับ อยากชวนเพื่อนๆที่ชอบโคนันที่เคยติดตามดูโคนันเนี่ย ภาคเนี้ยพลาดไม่ได้แน่นอนครับผม
สมดังการรอคอยจริงๆครับ จริงก็ชอบอากาอิอยู่แล้วครับ เป็นตัวละครที่ว่า character มีเสน่ห์อยู่แล้วครับ เป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่ามีความสุขุมนุ่มลึก มีความเท่อยู่ในตัวครับ แค่ end credit กับฉากตอนจบเนี่ยสองช็อตเนี่ยก็เกินคุ้มแล้วครับ นี่ยังไม่นับตัวเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดเลยครับ อยากให้มาดูกันเยอะๆครับ
การรอครั้งนี้ถือว่าเป็นการรอที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ ดูได้จากว่าแบบภาพอ่ะมันสวยขึ้นเสียง surround ขึ้นนะครับแอคชั่นนี่จัดเต็มแน่นอนครับ ใครที่รอคุ้มแน่นอนครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แอคชั่นดุเด็ดเผ็ดมัน
สมกับที่รอคอยไว้ครับ ส่วนตัวแล้วชอบดูโคนันอยู่แล้ว ดูทุก movie เลย แล้วก็ดูซีรีส์อยู่แล้ว ก็จะชื่นชอบเป็นพิเศษครับประทับใจมาก ภาพสวยครับ เนื้อเรื่องดีครับ เข้มข้น อยากให้มาดูภาพยนตร์ The Movie ล่าสุดภาพสวยมาก เนื้อเรื่องเข้มข้นพลิกไปพลิกมาสนุกสนานครับ
โคนัน The Movie 24 ก็เป็นภาพยนตร์ที่รอมานานมาก ๆ เกือบ 2 ปีได้แล้วนะคะสำหรับใครเนี่ยที่แบบไม่ได้ตาม The Series มาก่อนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยโฟกัสไปที่ตัวคดีน่าติดตามแบบดูแล้วแบบไม่น่าเบื่อเลยค่ะ แล้วตัวละครที่ออกมาก็เท่มาก ๆ บทบาทดีมาก ๆ อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ ยิ่งเป็นแฟนโคนันก็อย่าลืมมาดูกันเยอะ ๆ นะคะ
สนุกสมกับที่รอคอยมาก ๆ เลยครับ
จริงก็เรารอมาเป็นปีกว่าจนกระทั่งได้ดู ในโรงครั้งนี้ยินดีกับทุกท่านด้วยจริงๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนที่อยู่สู้ทนฟันฝ่าจนได้ดูกระสุนสีเพลิงในโรงภาพยนตร์ในครั้งนี้นะครับผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาดูด้วยกันนะครับ
ใครที่เป็นแฟนครอบครัวอากาอินะครับพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงสุดยอดมากจริงๆ
ทุกคนมีบทบาทสำคัญมากๆ ทุกคนเป็นพระเอกนางเอกในตัวมี character ชัดเจน
คิดถึงโคนันมากค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้ดูมานานแล้ว แล้วก็รอหนังเรื่องนี้มานานมาก พอมาดูก็คิดถึงมากๆเลยค่ะ อากาอิหล่อมากเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบอากาอิอย่าลืมมาดูด้วยนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะที่แบบได้มาดูซื้อตั๋วมานานมาก แล้วก็รอคอยจากเห็นแบบ trailer สั้นๆ ตรงสุดท้ายของหนัง movie ก่อนนะคะแบบเห็นอากาอิชูอิจิแล้วแบบโอ้โห นี่ต้องมาดูแล้วนะ ตอนนี้ได้มาดูแล้วมันก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วพอเพลงเปิดรอบแรกมันตื้นตันมากแบบคิดถึงโคนันมากๆจริงๆค่ะ
โคนันค่ะก็ต้องโคนันอยู่แล้วพระเอกของเรา
โคนันเหมือนกันค่ะแบบเขาหล่อมากแล้วเขาก็แบบเก่งมากๆจริงๆค่ะ
มาเถอะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
แฟนๆโคนันต้องไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ หนูเป็นเมนคุณอากาอิค่ะ <laughs> ชอบคุณอากาอิมากเลยค่ะคือแบบคุณอากาอิเท่มากค่ะ หนูชอบตอนเขายิง sniper มากเลยคือแบบใจหนูเหลวมากเลยค่ะแบบ <laughs> คือหนูรอเรื่องนี้มานานมากเลยค่ะ อยากแนะนำให้มารักคุณอากาอิเยอะๆค่ะ <laughs> อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาดู The Movie นี้ด้วยกันค่ะ สนุกคุ้มค่ากับการรอคอยแน่ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
happy สุดๆเลยค่ะหลังจากรอมานานรอมานาน
เกินคาด
ใครที่แบบเป็นแฟนโคนันไม่ควรพลาดอะค่ะ เมนหนูคือชินิจิ แต่ว่าเหนือเมนตอนนี้กลายเป็นฮาเนดะชูคิจิแล้ว
ชินิจิค่ะ แต่ภาคนี้ยกให้อากาอิหล่อมากเก่งมากดีมากดีมาก
เราเมนชิจิแต่เราภาคนี้เราต้องยกให้เขาเราต้องอากาอิให้เขาเท่านั้น
ให้อากาอิค่ะภาคนี้สุดยอดจริง
ๆ เราห่างหายจาก The Movie โคนันไปหลายปีใช่ไหมคะก่อนจะได้ดูก็มีปีนี้นั่นแหละค่ะแบบถ้าไม่ได้ดูแบบ The Movie นี้ก็น่าจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็จะได้ดู
น่าเสียดายค่ะอยากให้
บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะแบบมันมีไคลแม็กซ์อุ้ย spoiler alert ต้องมาดูเองค่ะ ต้องมาดูเองสนุกมาก
สนุกมากค่ะ สนุกมาก
เป็นแฟนโคนันมาอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่จะได้ทุก The Movie เนี่ย ก็คือความสุดยอดในหัวมีแต่คำว่าสุดยอดสุดยอด คือต้องไปดูอะค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนโคนันนะคะ ยังไงก็ต้องมาดูให้ได้ค่ะ The Movie นี้ คือมันคุ้มค่ากับการที่ได้มาดูมากๆค่ะ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Scarlet Bullet กระสุนสีเพลิง